ข้าวเกรียบ ข้าวเกรียบ เห็ดเข็มทอง น้ำพริก น้ำพริก เผ็ดมาก เผ็ดพริกขี้หนูจริง หลงกินไม่ได้เลยนะพริกเนี่ย เผ็ดมาก เขาคลุก เขาแบบรสชาติ นี่ถุงหนึ่งนะคะเนี่ย รสชาติเสดิร์ดมาก เผ็ด กินเป็นกับแกล้มดีนักแล กับน้ำชา เห็ดเข็มทอง น้ำพริกเห็ดเข็มทอง บ๊ายบาย